บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมกับโครงการปั้นผู้ประกอบการรุ่นเล็กเด็กหัวการค้า แนวทางหนึ่งที่สำคัญในการเพิ่มศักยภาพของประเทศคือการสร้างความสามารถในทางธุรกิจให้แก่เยาวชนไทยให้มีความรู้ความคิดและจิตสำนึกในเชิงธุรกิจมากขึ้น
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยมูลนิธิสิริวัฒนภักดีเองเนี่ยเข้ามาสนับสนุนอย่างจริงจังมากๆเลย เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปลูกฝังให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย รู้จักการค้าขายนะฮะการทำธุรกิจ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำธุรกิจตั้งแต่เด็กๆประเทศไทยเนี่ยทำการค้าการขายกันอยู่ทั่วไปนะครับเยาวชนของไทยเนี่ยเติบโตขึ้นมากับบรรยากาศแบบนั้นอยู่แล้ว
การพัฒนาเยาวชนรุ่นใหม่ให้เติบโตเป็นผู้ประกอบการที่ดีและให้มีศักยภาพในการแข่งขันโดยมุ่งสร้างแนวคิดการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีมาสร้างธุรกิจใหม่ๆรวมทั้งให้ผู้ประกอบการมีบทบาทในการขับเคลื่อนธุรกิจแนวใหม่และผลิตภัณฑ์ที่โดนใจกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น
ทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ ที่ พี่ๆวิทยากรต่างๆ มาเล่าให้ฟังในการทำการค้าครับว่าควรเริ่มยังไงแล้วก็พบเจอปัญหาใดมาบ้างทำให้เราทราบว่าถ้าเราไปทำธุรกิจเนี่ยเราควรจะเดินในทางไหนครับส่วนตัวเราก็กำลังริเริ่มทำธุรกิจอยู่ครับเราก็นำที่อาจารย์สอนมาทำให้แบรนด์ติดตลาดเป็นที่ถูกใจของกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายครับ
การทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องของเด็กอีกต่อไปค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่ว่าจะทำธุรกิจได้อยู่ที่ว่าเรากล้าคิดและกล้าทำหรือเปล่า ไม่จำเป็นจะต้องกลัวว่าเราจะล้มหรือเราจะผิดพลาด เพราะนักธุรกิจใหญ่ ๆ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาย่อมล้มแล้วก็ผิดพลาดมาแล้วทั้งนั้น แต่การที่เราล้มแล้วเราก็ผิดพลาดเนี่ยเราจะเรียนรู้กับมันได้ยังไงว่า เราจะสามารถประสบความสำเร็จในอนาคตได้ยังไงค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน